สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาคอลัมน์จากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์ทวนกระแสข่าว เขียนโดยคุณสุทินวรรณบวรมานำเสนอครับ เฒ่าส้มบิดเบือนการระงับเหตุร้ายให้เป็นอาชญากรรมโดยผู้ปกครองรัฐไทย นายชาญวิทย์เกษตรศิริ อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และอดีตสมาชิกพรรคอนาคตใหม่ โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า พฤษภา 2435/2453 To Bloody Cruel May 1992/2010 สองอาชญากรรมโดยผู้ปกครองรัฐไทย นายชาญวิทย์คงเลอะเลือนหรือไม่ก็ฝังใจกับการปล้นพระราชอำนาจ ปล้นพระราชทรัพย์ปี 2475 ถึงได้เขียนเหตุการณ์พฤษภาทมิฬปี 2535 กับคนเสื้อแดงเผาบ้านเมืองปี 2553 เป็นพ.ศ. 2453 กับ 2435 และสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับเฒ่าส้มคนนี้ คือพยายามเน้นว่า เหตุร้ายเกิดขึ้นในแผ่นดินไหนและใครเป็นผู้ห้ามทัพ ผู้เขียนซึ่งอยู่ในเหตุการณ์คนร้ายเผาบ้านเผาเมืองทั้งสองเหตุการณ์ ขอยืนยันว่า สองเหตุการณ์ร้ายที่เฒ่าส้มบิดเบือนนั้นว่าเป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่รัฐบาลไทยเป็นฝ่ายถูกกระทำก่อน และที่เจ้าหน้าที่รัฐบาลป้องปรามไม่ให้ประเทศไทยล่มสลายวอดวายไปทั้งชาติ สำหรับเหตุการณ์ที่เรียกกันติดปากว่าพฤษภาทมิฬ 2535 นั้น ผู้เขียนเห็นมากับตาและมีพยานยืนยันว่า พวกผีห่าซาตานที่เผาทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้านั้น ไม่ใช่คนที่มาจากฝ่ายผู้ชุมนุมแต่มันเป็นพวกผีห่าซาตานที่นรกส่งลงมาสองด้าน คือมาทางสะพานปิ่นเกล้าและออกจากทางภูเขาทอง ผู้เขียนซึ่งเช่าโรงแรมรัตนโกสินทร์เป็นสำนักงานชั่วคราว ตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคม 2535 วันที่ 17 พฤษภาคม ลงไปทำข่าวผู้ชุมนุมในสนามหลวง เวลาประมาณ 17 นาฬิกา ผู้ปราศัยในเวทีพูดว่า มันยึดอำนาจยึดทำเนียบรัฐบาลยังไม่พอ มันมายึดส้วมพวกเราอีก ผู้ปราศัยเล่นมุกนี้ เพราะเจ้าหน้าที่กทม.นำรถสุขาเคลื่อนที่ไปจากที่ชุมนุม เพื่อกดดันให้ผู้ชุมนุมลดน้อยลง ผู้ปราศัยบนหลังคารถพูดต่อว่า พวกเราต้องไปขับถ่ายใส่ทำเนียบไปขับถ่ายใส่หน้าบ้าน ผู้ปราศัยพูดได้แค่นั้นผู้ชุมนุมก็เฮละโลออกจากสนามหลวงอย่างชุลมุนวุ่นวายไม่เป็นระเบียบ ผู้เขียนเช่าจักรยานยนต์ให้แซงขบวนออกไปทางถนนราชดำเนินนอก ไปถึงกระทรวงเกษตรพบว่าสองฝั่งถนนราชดำเนินนอกกลายเป็นทะเลเพลิงไปแล้ว สำนักงานตำรวจแห่งชาติกองสวัสดิการสตรีและเยาวชนถูกเผา โรงพักนางเลิ้งถูกบุกทำลายและปล่อยตัวผู้ต้องขังทั้งหมด กรมโยธาและอาคารสำนักงานอื่นๆถูกไฟไหม้ ผู้สื่อข่าวยุคนั้นติดตามข่าวเรียลไทม์ได้จากวิทยุสื่อสาร ที่รับสัญญาณจากตำรวจและหน่วยกู้ภัยได้ประมาณ1 ทุ่ม มีคนกลุ่มหนึ่งเดินแถวเรียงสามออกมาทางภูเขาทอง รถพลิกคว่ำเผาทำลายยานพาหนะทุกคันอยู่บนถนนราชดำเนินนอก รวมทั้งรถจักรยานยนต์ที่เราเช่าไป ประมาณ 19:30 น.เสียงปืนยิงดังรัวจากสะพานมัฆวานณเวลานั้น ผู้เขียนกับปิยะซึ่งเป็นนักข่าวเนชั่น วิ่งหนีเข้าไปอยู่ในอาคารการบินไทยถนนหลานหลวง ปีนบันไดหนีไฟขึ้นไปสังเกตการบนชั้น 5 ของอาคารการบินไทย เสียงปืนรัวขึ้นฟ้าขับไล่พวกผีห่าซาตานออกไป รถดับเพลิง 2-3 คันเคลื่อนเข้ามาที่ที่ไฟไหม้ ผู้ชุมนุมที่อยู่ในถนนราชดำเนินในกลุ่มหนึ่ง พยายามปีนไต่ท่อน้ำประปาเข้ามาดูเหตุการณ์เกิดการชุลมุนกันเล็กน้อย เช้าวันรุ่งขึ้น ผู้เขียนเดินตามพลเอกปฐมพงษ์เกษรสุขจำยศตอนนั้นไม่ได้ ซึ่งนำแถวทหารหนึ่งชุดกลับมาถึงโรงแรมที่พัก สังเกตการและรายงานข่าวจากห้องพัก จนกระทั่งตกค่ำ มีการเผากรมประชาสัมพันธ์และระเบิดรถบรรทุกน้ำมันในตอนดึกของคืนนั้นในเวลาเดียวกัน มีคนกลุ่มหนึ่งพยายามขับรถบัสที่ยึดมาจากการฝ่าแนวทหาร กล่าวสรุปว่า ผู้เผาทำลายก่อเหตุร้ายไม่ใช่คนจากที่ชุมนุม ดังที่เฒ่าส้มกล่าวหาว่ารัฐไทยก่ออาชญากรรมทำลายคนไทยตายไป 44 ศพ ตรงกันข้าม หากเจ้าหน้าที่บ้านเมืองไม่ปราบปรามพวกผีห่าซาตานในคืนนั้นป่านนี้ กรุงรัตนโกสินทร์คงถูกเผาทำลายร้ายแรงกว่าพม่าเผากรุงศรีอยุธยาหลังจากพม่ายึดได้ในปี 2310 สำหรับเหตุการณ์เผาบ้านเผาเมืองในปี 2553 นั้นเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวไทยและชาวโลกทั่วไปว่า เจ้าหน้าที่รัฐไทยเป็นฝ่ายถูกกระทำ ถูกฆ่าทำลายโดยฝ่ายเสื้อแดงที่เป็นสมุนบริวารคนแดนไกล วันที่ 10 เมษายน ทหารที่ปราศจากอาวุธปืนมีแต่กระบองกับโล่เคลื่อนตัวเข้ามาจากสี่แยกคอกวัว ถูกคนชุดดำที่อยู่หลังการชุมนุม ระดมยิงด้วยปืน AK ปืน M16 ตายไป 19 ศพ รวมทั้งนักข่าวทีวีญี่ปุ่นและได้รับบาดเจ็บหลายร้อย คืนวันที่ 10 เมษายน 2553 ก็เช่นกัน กองทัพบกสูญเสียอย่างใหญ่หลวง เมื่อพลเอกร่มเกล้าธุวธรรม ถูกลอบสังหารโดยการยิงระเบิดขว้างระเบิดใส่รถยนต์ท่านนั่งมาตรวจการที่หน้าโรงเรียนสตรีวิทยา และทหารสองนายที่นั่งมาในรถ GMC ถูกกองกำลังติดอาวุธไม่ทราบฝ่าย ลากตัวลงมาทำร้ายปางตายใกล้สวนลุมพินี นอกจากนั้นทหารที่เข้าไปควบคุมศูนย์สื่อสารไทยคมที่จังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นจุดสำคัญที่คนเสื้อแดงใช้สื่อสารกับเจ้านายพวกเขาที่อยู่แดนไกล ถูกคนเสื้อแดงปิดล้อมทำร้ายทหาร แล้วสั่งให้ทหารคลานลอดระหว่างขา แต่ทหารไทยไม่ยอม ยังมีเหตุการณ์ร้ายที่คนเสื้อแดงกับกองกำลังไม่ทราบฝ่ายก่อการร้ายรายวัน เหมือนบ้านเมืองไม่มีขื่อมีแป และในยุคนั้นตำรวจไทยเป็นผู้สนับสนุนคนเสื้อแดงเกือบ 100% ในเดือนเมษายน 2553 คนเสื้อแดงเหิมเกริมถึงขนาดบุกค้นโรงพยาบาลจุฬา อ้างว่าทหารไทยซ่องสุมอยู่ในโรงพยาบาล ซึ่งในขณะนั้นสมเด็จพระสังฆราชรักษาพระอาการประชวรอยู่ในโรงพยาบาลจุฬา เจ้าหน้าที่ต้องย้ายพระองค์ท่านหนีโจรเสื้อแดงกันชุลมุนวุ่นวาย ความร้ายแรงของกองกำลังไม่ทราบฝ่ายที่ซ่อนตัวอยู่กับผู้ชุมนุมเสื้อแดง สร้างความเสียหายทำให้ชาวบ้านธรรมดาตลอดถึงตำรวจทหารบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก จนต่างชาติมองว่าประเทศกลายเป็นรัฐล้มเหลวไปแล้ว และสุดท้ายกองทัพไทยกับรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ที่อดทนอดกลั้นมานาน และเพื่อป้องกันไม่ให้ประเทศไทยกลายเป็นรัฐล้มเหลว เลยตัดสินใจประกาศภาวะฉุกเฉิน แล้วส่งทหารเข้ามากระชับพื้นที่ชุมนุมคนเสื้อแดง ที่ยึดพื้นที่ศูนย์กลางเศรษฐกิจการค้า ตั้งแต่สี่แยกราชประสงค์ ตลอดถนนราชดำริไปถึงสีลม ตั้งแต่โรงแรมเอราวัณมาถึงศูนย์การค้าสยาม และสยามพารากอนเป็นเวลาหลายเดือน และทันทีที่ทหารขยับกระชับพื้นที่ แกนนำคนเสื้อแดงก็ถูกตำรวจในสังกัดของนายใหญ่กันตัวออกไปจากเวทีสี่แยกราชประสงค์ และเปิดเครื่องขยายเสียงให้ปลุกระดมมวลชนเสื้อแดงอยู่ในบริเวณสำนักงานตำรวจนานกว่าครึ่งชั่วโมง ก่อนที่มีรายงานอย่างไม่เป็นทางการว่าแกนนำเสื้อแดงถูกนำไปอยู่ในที่ปลอดภัยในอำเภอชะอำ เมื่อแกนนำเสื้อแดงเข้าไปอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างปลอดภัยแล้ว กองกำลังไม่ทราบฝ่ายซึ่งเป็นไปได้สูงว่ามีทหารจากเพื่อนบ้านร่วมอยู่ด้วย ออกปฏิบัติการต่อสู้กับหน่วยรักษาความปลอดภัยของไทย ที่ถูกส่งเข้ามากระชับพื้นที่ทหารไทย เข้ายึดที่ซ่อนตัวกองกำลังไม่ทราบฝ่ายได้ในอาคารหลังหนึ่งใกล้สวนลุมพินีได้ ในเวลาเดียวกัน กองกำลังเสื้อแดงติดอาวุธก็กรูเข้าปล้นชิงวิ่งราวเผาศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งอยู่ใกล้ที่ชุมนุมตามคำพูดของนายณัฐวุฒิใสเกื้อว่า คนเสื้อแดงเวลาตกใจแล้ววิ่งเข้าศูนย์การค้าคว้าอะไรก็ได้ ก็หยิบฉวยเอาด้วยความตกใจ ในเวลาเดียวกันกองกำลังติดอาวุธไม่ทราบฝ่ายที่ซ่อนตัวอยู่ในสวนลุมพินีในถนนราชประสงค์ในวัดปทุมวนารามและกองกำลังติดอาวุธที่อยู่หลังเวทีเสื้อแดงบนถนนราชดำเนิน เมื่อได้ยินเสียงปืนทหารยิงขึ้นฟ้ากระชับพื้นที่เข้าใกล้เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2553 ก็ออกมาต่อต้านทหารตามที่รับคำสั่งจากคนแดนไกลมาว่า ผมแพ้ไม่ได้ มีรายงานว่าคนที่ขัดขืนไม่หยิบปืนขึ้นมาสู้กับทหารถูกพวกเดียวกันยิงตายในสวนลุมพินี 4 คน ส่วนในวัดปทุมนั้นก็ถูกพวกเดียวกันยิงตายเพื่อโยนความผิดให้ทหาร ส่วนคนอีกกลุ่มที่เตรียมการให้เผาทำลายก็ออกปฏิบัติการเผาบ้านเผาเมือง เริ่มต้นจากเผาโรงหนังสยามเผาห้างเซ็นทรัลเวิลด์และธุรกิจการค้าธนาคารกว่า 30 จุดจนเมืองหลวงของประเทศไทยกลายเป็นทะเลเพลิง ในต่างจังหวัดแนวร่วมเสื้อแดงก็ปฏิบัติตามคำสั่งจากศูนย์กลางแดงทั้งแผ่นดิน ให้ไปชุมนุมที่ศาลากลางจังหวัดทำตามแผนการร้ายทำลายประเทศไทย ศาลากลางจังหวัดในภาคอีสานถูกเผาทำลายไป 17 แห่งและต่อมาคนเสื้อแดงถูกจับข้อหาวางเพลิงหลายสิบคน เล่าเรื่องคนเนรคุณแผ่นดินเกิดผู้สั่งการสมุนบริวารสมคบกับกลุ่มติดอาวุธจากประเทศเพื่อนบ้าน ทำลายประเทศไทยมาจากแดนไกล ให้เข้าใจกันคร่าวๆเท่าที่พอจำได้ เพื่อป้องปรามเฒ่าส้มผู้พยายามกัดกร่อนบั่นทอนสถาบันหยุดความพยายามสร้างกระแสทำลายประเทศไทยในวาทกรรมที่ว่า รัฐไทยก่อสองอาชญากรรมทำลายคนไทยไป100 กว่าศพ และเพื่อให้คนไทยส่วนใหญ่ได้สำนึกว่า ถึงเวลาแล้วหรือยังที่ต้องปรามเฒ่าส้มตลอดถึงหัวล้านหัวขาวหัวดำคุณป้าพ่อยกแม่ยกส้มเน่า3 นิ้ว และพวกทะลุต่างๆทั้งหลายได้สำเนียกว่าในห้วงเวลากว่า2 ทศวรรษแห่งความมืดมนที่คนไทยขัดแย้งแตกแยกกันเอาเป็นเอาตายนั้น ต้นตอของปัญหามาจากใคร คนในตระกูลไหนใครเป็นหัวหน้าโจรปล้นประเทศไทยใครคือผู้อยู่เหนือกฎเกณฑ์อยู่เหนือกระบวนการยุติธรรมทั้งหลาย ที่ย่ำยีหัวใจคนไทยทั้งประเทศ ความชั่วร้ายทั้งหมดที่เริ่มต้นตั้งแต่ทศวรรษ 2540 บัดนี้ต้นตอของความชั่วร้ายทำลายทุกสถาบันในประเทศไทย ซึ่งห่างหายจากแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์นี้ไปนานหลายปี บัดนี้มันหวนกลับมาแล้วหรือไม่ และมันได้รวบรวมความชั่วร้ายทั้งหลายไว้ใต้อุ้งตีนมันแล้วหรือไม่ เป็นสิ่งที่คนไทยต้องพิจารณาด้วยสติปัญญาว่า ก้าวต่อไป คนไทยต้องทำอย่างไร และถึงเวลาแล้วหรือยังที่คนแก่ใกล้ตายได้ลืมความรุ่งโรจน์ในอดีต และต้องสำเนียกว่าโลกมันเปลี่ยนไป ความรู้ความคิดอุดมการณ์ที่มีตั้งแต่ปี 2475 มันหลงยุคล้าสมัยใช้ไม่ได้แล้วใช่หรือไม่ และถึงเวลาแล้วหรือยังที่คณะราษฎรยุคใหม่ ซึ่งตกเป็นเหยื่อการปลุกระดมของพรรคการเมือง ได้รำลึกคำพูดของนายปรีดีพนมยงค์หัวหน้าผู้ก่อการฝ่ายพลเรือน ที่พูดกับสื่อฝรั่งว่า เมื่อข้าพเจ้ามีอำนาจข้าพเจ้าไม่มีประสบการณ์ เมื่อข้าพเจ้ามีประสบการณ์ข้าพเจ้าไม่มีอำนาจ นั่นหมายความว่า อย่าเอาตำราฝรั่งมาทดลองเล่นกับประเทศไทย ถ้ายังไม่ต้องการไปตายต่างแดน สุทิน วรรณบวร Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ